สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับช่องCOIN 4826 กับสวัสดีวันปีใหม่นะ สวัสดีทุกท่านในวันปีใหม่ นะฮะ เพราะว่า วันนี้ก็วันที่ 1 มกราคมปี 2021 หรือ 2564 นั่นแหละนะ วันนี้ผมก็จะ มาทำคลิป อัปเดต 0.50 นั่นแหละนะ ใช่ อัปเดต 0.50 แล้วก็ ทำในเรื่องอื่นๆนะ ในเรื่องต่างๆ นั่นแหละ เดี๋ยวผมนี่จะลองมาทำกันเลยนะฮะ อันดับแรกเลย ฟังก์ชัน ใช่ เราสามารถที่จะแชร์ปลั๊กอินให้กับ คนอื่นได้นะ เราสามารถที่จะแชร์ ปลั๊กอินให้กับคนอื่นได้นะฮะ บอกเลยว่าดี ดีมากๆเลยนะ สามารถแชร์ได้นะฮะ ซึ่งวิธีการแชร์นั้นก็ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกก็แล้วกันเนอะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เราแค่มารีวิวเฉยๆนะ เข้าไปที่ตรงรูปบ้านนะฮะ ตรงรูปบ้านตรงนี้ ไปที่ศูนย์ทรัพยากร ไปที่หมวดหมู่นะฮะ ไปที่ไฟล์ปลั๊กอินนะ เดี๋ยว นี่ ซึ่งสำหรับใครที่แบบไม่เจอแค่หมวดหมู่โมเดลก็ นั่นแหละ เดี๋ยวก็ลองแบบค้นหา ID ค้นสร้างโมเดลก็ได้นะฮะ สำหรับใครที่ขึ้นแล้วก็ถือว่า ก็โชคดีไปก็กัน ก็จะมีปลั๊กอินเยอะแยะมากมายนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นสกินนะ อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ซึ่งปลั๊กอินฟรีนี้นี่ก็มีน้อยมากเลย อันนี้ก็จะเป็น test นะฮะ กับอันนี้ สองอันนี้ฟรีนะฮะ มา แต่ของผมมีฟรี2อันนะฮะ อันนี้ฟรีกับฟรีนะ ก็ QKT Mode กับ Golem Boss นั่นแหละ สำหรับอันที่เป็นเขียนว่า Ultra Stone Craft Item นี้มันไม่ฟรีนะฮะ แต่ก็สำหรับคนที่ซื้อไปนี่ก็สามารถใช้ได้ตลอดเลยแหละนะฮะ Ultra Stone Craft นะฮะ สามารถซื้อได้นะ โปรโมท อันนี้ของผมนะฮะ ก็จะมี Accelerate นี้ก็แชร์ตั้งนานแหละ ไม่ต้องสนใจก็ได้ Ultra Stone Craft Item นี่ก็ สามารถที่จะ craft สิ่งต่างๆได้นะฮะ Ultra Stone ก็คือ ตอม่อแกนโลกนั่นแหละ ไปที่คลังหลักไปที่ไฟล์ปลั๊กอินนะ ก็สามารถที่จะ เอาไฟล์ปลั๊กอินมาใส่ได้หรือใครที่ไม่ขึ้นนะฮะ เรานั้นสามารถไปที่การซื้อของฉันนะฮะ แล้วก็สามารถ เอาปลั๊กอินนั้นมาลงได้เลยนะ สำหรับคนที่ไม่ขึ้น อันนี้ของผมขึ้นอยู่นะ อันนี้ผมจะเอา Ultra Stone Craft Item นะฮะ กดจัดการ กดติ๊กนะฮะ กดนำเข้า กด ตรงนี้เข้าสู่เกมนะ วิธีนำเข้าสำหรับคนที่ขึ้นแบบนั้นอยู่ สำหรับใครที่หาปลั๊กอินไม่เห็นนี่ ก็มันอยู่ในของเรานั่นแหละ แต่เราไม่สามารถแก้ไขได้เนอะสำหรับไฟล์ปลั๊กอิน นี้ อันดับแรกให้เรานั้นเอาบล็อกที่ชื่อว่าตอม่อแกนโลกมา ไปที่รอดชีวิต ไปที่ครับ ก็จะได้ของแบบแปลกๆ สุดพิเศษนะฮะ เอามา ให้คุณนั้นได้ ลอง ใช้ได้เนอะ ก็เป็นการรีวิวนั่นแหละ เดี๋ยวผมนี้จะไปรีวิวใน ID สำรองนะฮะ ต่อเลย แต่ ตอนนี้นะฮะ ก็จะมีระบบนี้อยู่นะ ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่ามันคือระบบอะไร ไปที่มีแกลเลอรี่นะฮะ อ๋อ เราสามารถเข้าร้านค้าทรัพยากรได้จากกดตรงนี้ ก็สามารถเข้าได้เลย ซึ่งในแบบนี้นี่ผมก็อยากแชร์มากเลยนะ สำหรับแบบนะ ผมอยากแชร์มากเลย อันดับต่อไปนะฮะ หลายคนก็ยังไม่ค่อยรู้กันว่ามันอัปเดตมาตั้งแต่ตอนไหนเนะ นั่นก็คือ Battle Pass นะฮะ เจ้าอันนี้นี่ก็ สามารถที่จะรับนะฮะ ได้เลยเนะ สามารถที่จะแบบรับของนะฮะ เพียงแค่เราทำภารกิจนะฮะ จนเลื่อนเลเวลนะ ไปที่บัตรเทพสุขนะ สำหรับคน เหล่านี้นะฮะ สามารถที่จะรับ skin ได้แต่เราต้องทำ ไอ้นี่ให้จนครบ ตาม ที่เขากำหนดนะ มา ภารกิจนี้ก็มาตรงนี้เลยนะ เราสามารถที่จะทำภารกิจได้สำหรับใครที่ขี้เกียจ ทำภารกิจนะฮะ ให้กดไปที่ซื้อระดับนะฮะ 1 ระดับต่อ 25 เหรียญมินินะฮะ ก็สามารถซื้อได้ นะฮะ ถ้าอยากซื้อจนถึง 45 เลยก็ได้นะฮะ จาก 1 ถึง 45 ต้องใช้ 1,100 เหรียญมินินะ และบวกกับ บัตรเทพสุขสนุกนะฮะ เราสามารถซื้อบัตรเทพสุขได้ในราคา 2.99 เหรียญหรือประมาณ สักหลักร้อยแบะนี่แหละนะฮะ 1 เหรียญเท่ากับ 35 บาทไทยนะ 35 70 75 80 85 90 95 100 105ก็น่าจะหลักร้อยนี่แหละ หลักร้อย 304 บาทนี่แหละนะ ก็สามารถซื้อได้ นะครับ ถ้าเราซื้อแล้วเราจะได้รับ เงาดอกเหมยทันทีเลยนะ ถ้าเราซื้อแล้วเงาดอกเหมยเราก็ได้ทันที นี่ก็รอยเท้าแมว 7 วันนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก อันด้านบนนี้นะฮะก็จะเป็นบัตร เทพสุขสนุกนะฮะ อันด้านล่างก็จะเป็น บัตรเทพสุข พลิบาลนะฮะ หรืออันด้านล่างเอาง่ายๆก็คืออันด้านล่าง ฟรี อันด้านบนต้องเสียตังค์นะฮะ และพอซื้อไอ้นี่เสร็จเราก็ต้องมาถ้าเราจะอัปเกรดแบบจนถึงสุดเลยนะฮะ นี่จนได้ skin นี้มาเลย โพเพล นะ แล้วก็สามารถซื้อ ได้ในราคา จากเลเวล 1 ไปที่เลเวล 45 นะฮะ ก็ ราคา 1,100 M คอยหรือเหรียญมินินะฮะ ย้ำจาก 1 ไปถึง 45 นะฮะ แต่ถ้าคุณระดับสูงกว่านี้เขาก็จะลดราคาให้คุณด้วยนะ การ์ตูนแคทเฮดแป๊บนึงนะ ผมอัดคลิปอยู่ ก็สามารถรับของได้นะฮะ แต่ละอย่างมันก็น่าสนใจมากเลยเนอะ อันนี้ผมอยากได้มากเลย มันสวยมากเลยนะ เสียงฤดูหนาวเนี่ย แต่ผมนี่ต้องทำ ไอ้นี่นะ มา เดี๋ยวเราไป สลับ ID นะฮะ ขี้เกียจยังไงเราก็ต้อง ขยันอัดคลิปนะฮะ <laughs> ถึงแม้ว่าตอนรอเอาคลิปลง YouTube มันจะนานมากๆนะฮะ แต่ก็ เพื่อทุกคนนี้ผมทำได้ ชึบ เพื่อทุกคนผมทำได้นะฮะ เพื่อทุกคนผมทำได้ ไม่มีแล้วแล้วเนอะ ID สำรองก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักหรอกเนอะ ก็นิดหน่อย มา เดี๋ยวผมนี้จะโชว์ว่าตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ มันไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็ปึ๊บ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  ไม่มีอะไร แต่ถ้าเราไปตรงนี้ สำหรับ คนที่มีแค่นี้นะฮะ ก็ ให้ไปที่ตรงนี้นะฮะ บันทึกสินค้าไว้นะ แล้วก็กดนำเข้าได้จากตรงนี้เลย นะฮะ นี้สินค้า เพียบเลย การซื้อของฉัน ชึบ กดบันทึกไว้ด้วยสิ กดนำเข้า ชึบ นำเข้าเสร็จก็นั่นแหละ อันที่แบบ เขียนว่า Ultra Stone Craft Item สำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็ขอ เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยละกันนะฮะ อันดับแรกให้เราเอาต่อหม้อแกนโลกมา เลยเนอะ ไปที่รอดชีวิตย้ำหลังจากที่เราเอาไฟล์ปลั๊กอินนั้นลงแล้วนะ ไปที่คราฟ นี่ก็สามารถคราฟได้นะ ผมก็สอนในดีหลักแล้ว ช่างมันเถอะ ก็สอนถือว่าเป็นการสอนซ้ำก็แล้วกันนะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะ ชึบ การไปที่ นำเข้าชึบ ชึบ ชึบ นำเข้า นะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาเอาค่าทุกอย่างมานะ สามารถข้ามโหมดสร้างสรรค์ได้จริงนะฮะ ไม่เชื่อคุณก็ต้องไปลองดูเองนะฮะ มันก็คล้ายๆกับแมป skin mod นั่นแหละนะ สำหรับไอ้นี่ มันก็คล้ายๆในแมป skin mod นั่นแหละ เดี๋ยวชึบไปที่นี่ให้ดู ชึบ เสียงเกมก็นั่นแหละ ที่จริงผมก็อัดไปรอบนึงแล้วแหละ แต่เสียงเกมมันดังเกินไป มันทำให้ไม่ได้ยินเสียงผมเลยเนอะ เสียงเกมดังเกินไป ผมก็เลยมาอัดใหม่นะฮะ ที่จริงผมก็อัดไปแล้วแหละ นะ ผมต้องมาอัดใหม่ <laughs> อัดใหม่ นั่นแหละ นี่สิ ถึงเรียกว่าแก้ไขข้อผิดพลาดได้อย่างดี นี่ใช้ค่าทุกอย่างรอบๆนะฮะ พวกโอลาฟก็เกิดไม่ได้นะฮะ ชึบ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมใช้เพลินเกินไป ร่างแรกมันจะไม่มีอะไร แต่ร่างสอง นี่ มันจะเป็นไอ้นี่เลยเนอะ ร่างสองมันจะเป็นร่างแบบนี้เลยเนอะ ก็สามารถเอาไปทำขำๆได้นะฮะ ขำๆสำหรับการสู้บอสนะ ชึบ เดี๋ยวผม ชึบ ไอ้นี่ ในฟังก์ชันแบบนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนั่นแหละนะฮะ และฟังก์ชันเซิร์ฟเวอร์ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะฮะ บัตรไม่ใช่บัตรเทพสุขสิ บัตรเสพสุข fuck you ผมก็อ่านผิดว่าบัตรเทพสุข <laughs> พอเราทำสำเร็จแล้วมันก็จะมีการ cooldown เนอะว่า เรานั้นจะต้อง cooldown นะฮะ ซึ่ง ระบบนี้นี่ก็ เพิ่มมาถือว่าดีไหม ก็ดีเหมือนกันนะฮะ สำหรับระบบนี้เราก็จะได้รับของฟรีนะฮะ สำหรับ การ เราก็จะได้ของฟรีนะฮะในการนำไป แบบ ไปใช้ ในดีเรานะฮะ สำหรับ detail นี้ก็นั่นแหละ นะ quest ทำก็ง่ายๆนะฮะ อันนี้เพิ่มเพื่อนก็คือเราไปรับ add เพื่อนนะฮะ ซึ่งเกมหนึ่ง เล่นนี้เล่นเกมหนึ่งรอบก็คือน่าจะใช้ตัวละครนี้ นะฮะ แล้วก็โพสต์ก็คือโพสต์สถานะนั่นแหละนะ ตรวจสอบ เช็ค ตราคนอื่นนะฮะ โอ้ เราจะสามารถที่จะเช็คเหรียญตาของคนอื่นได้ด้วย อย่างเช่น AKW4 ไปที่ โอ้ skin นี้เขาน่าจะถาวรละมั้ง <laughs> ไม่รู้สิ แต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วก็พอไปที่บัตรเทพสุขนะฮะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะ โดยที่เรานั้นไม่ต้องไปรับนะฮะ มันก็จะขึ้น cooldown ด้วย ตอน สวัสดีปีใหม่นะฮะ ทุกท่านกันด้วยเนอะ คลิปนี้ก็จบไปแล้ว นะครับ ก็ สี่ทุ่มสิบหก นั่นแหละ ก็จบไปแล้วเนอะ ก็ ขอลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็คอยติดตามแล้วกันเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะฮะ เดี๋ยวไฟล์คลิปมันจะใหญ่เกินเนอะ บายบาย